สวัสดีครับ พบกับรายการพิเศษนะครับ วันนี้มาในหัวข้อน้ำมันไทยทำไมจึงแพง ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ เราก็คงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้านราคาน้ำมันอย่างมากในบ้านของเรา วันนี้แอดมินก็เลยทำรายงานพิเศษเพื่อสร้างความเข้าใจกับพวกเราว่าทำไมน้ำมันถึงมีราคาสูงนัก ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับโครงสร้างของราคาน้ำมันในประเทศไทยกันก่อน น้ำมันในประเทศไทยนะครับ แบ่งออกได้หลายประเภทด้วยกัน ก็ตั้งแต่เบนซิน แก๊สโซฮอล ดีเซล รวมถึง LPG ซึ่งเป็นก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับ LPG ก็คือก๊าซ LPG อะครับ ก็คือ ก๊าซหุงต้มเนาะ เราได้อ้างอิงราคาน้ำมันที่เรียกว่าราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นกับตลาดสิงคโปร์ ซึ่งเป็นตลาดซื้อขายน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โครงสร้างของเราเป็นอย่างนี้ นอกจากโรงกลั่นน้ำมันโดยมีราคาหน้าโรงกลั่นเป็นฐานนะครับ ด่านแรกคือภาษีสรรพสามิต ถ้าจะอธิบายเข้าใจโดยย่อคือภาษีสำหรับสินค้าฟุ่มเฟือยนั่นเอง ด่านที่2คือภาษีเทศบาลหรือว่าภาษีมหาดไทย ส่งให้กับกระทรวงมหาดไทย จัดเก็บในอัตรา10%จากภาษีสรรพสามิต ด่านที่3นะครับ ก็จะจัดเก็บเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อเอามาอุดหนุนเวลาที่น้ำมันในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นในเวลาอันสั้น ป้องกันความผันผวนของราคา เรื่องด่านที่4นะครับ ก็จะจัดเก็บเข้ากองทุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน ในขณะนี้ก็เก็บอยู่ที่ลิตรละ10สตางค์ เมื่อรวมทั้ง5อย่างนี้ก็จะกลายเป็นราคาขายส่งนะครับ แล้วจึงนำมาคิดภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% ของราคาขายส่ง กลายเป็นด่านที่6 ด่านที่7ก็ต้องมาเจอกับค่าการตลาด ค่าการตลาดเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็นค่าวางท่อส่ง ค่าพนักงานและอื่นๆนะครับ ด่านสุดท้ายคือภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ของค่าการตลาด เรียกเก็บจำนวน 7% ของค่าการตลาด ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เมื่อรวมกันก็จะได้เป็นราคาหน้าปั๊ม ซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปในบางพื้นที่ ปัจจัยที่ทำให้น้ำมันในประเทศไทยแพงนะครับ มีอยู่2อย่างหลักๆก็คือ 1. ราคาน้ำมันในตลาดโลก และ 2. การเก็บภาษีสรรพสามิต ปัจจัยที่ 1 ราคาน้ำมันในตลาดโลก ในช่วง 2 เดือนมานี้นะครับ หลายประเทศเริ่มดำเนินนโยบายในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เช่นการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโรค แล้วก็การเปิดประเทศ ความต้องการน้ำมันจึงเพิ่มสูงขึ้น ในขณะเดียวกับที่มีพายุพัดเข้าถล่มทั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันและโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่ง ทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรามาดูราคาน้ำมันดิบของ 2 ตลาดใหญ่ๆ คือตลาดนิวยอร์กกับลอนดอนนะครับ ตอนนี้ตลาดนิวยอร์กอยู่ที่ 83 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนลอนดอนอยู่ที่ 85 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ จำได้ว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วราคาน้ำมัน เป็นราคาน้ำมันสำเร็จรูปในบ้านเราเนาะเมื่อถึงโรงกลั่นแล้วแก๊สโซฮอล์91 ในแถบต่างจังหวัดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณเคยลงไปถึงลิตรละ 19 บาทนะครับสำหรับแก๊สโซฮอล์91 ก็จนถึงตอนนี้นะครับแก๊สโซฮอล์91 ก็อยู่ที่ประมาณ 31-32 บาทละ นะครับ ปัจจัยที่ 2 การเก็บภาษีสรรพสามิต ตอนนี้เฉลี่ยก็เก็บอยู่ที่ประมาณลิตรละ 5-6 บาท ซึ่งก็คงไม่ต้องอธิบายให้มากความนะครับว่าแพงหรือเปล่า เอาละครับ แต่ถ้าว่าเรามาดูการคาดการณ์ราคาน้ำมันดิบ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะลดลงมาสักนิดนึง แต่ก็ยังน่าห่วงน่าหนักใจอยู่ดีนะครับ บางทีอาจจะมีแววว่าอาจจะขึ้นไปถึง 100 เหรียญต่อบาร์เรลเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็มีเพียงสั้นๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย